สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะมีการจัดงานสร้างเศรษฐกิจฐานรากสร้างชาติมั่นคง ภายใต้โครงการค่ะเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนค่ะ ที่โรงเรียนสทิงพระวิทยาจังหวัด songkhla ค่ะมีการจัดกิจกรรมนะคะโดยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเปิดงานสร้างเศรษฐกิจฐานรากสร้างชาติมั่นคงภายใต้โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนโดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่เข้าร่วมทั้งจากสมาชิกกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่เจ็ดจังหวัดทั้ง songkhla สตูลตรังพัทลุงปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเข้าร่วมกิจกรรมนะคะเพื่อนำความรู้กลับไปพัฒนาชุมชนของตัวเอง โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยว่าแม้ว่าผลผลิตของภาคอุตสาหกรรมที่ทำให้สัดส่วน จี ดี พี เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยจะสูงขึ้นแต่เป็นการเติบโตขึ้นเพียงส่วนเดียวซึ่งทางรัฐบาลต้องการทำให้ จี ดี พี เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศมีความมั่นคงเดินหน้าไปพร้อมกันแบบยกแผงทั้งประเทศ รัฐบาลจึงให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติโดยเริ่มต้นตั้งแต่ระดับฐานรากคือกลุ่มเกษตรกรปศุสัตว์ซึ่งถือเป็นกลุ่มคนจำนวนมากของประเทศไทยโดยการเข้าไปผลักดันให้ประชาชนดำเนินโครงการตามความต้องการของชุมชนเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรือพัฒนาสู่อาชีพหลักสร้างรายได้กับชุมชนต่อไปจึงได้เกิดเป็นโครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สำหรับประเทศไทยเองนะคะระบุว่ามีภูมิศาสตร์ทางกายภาพที่เหมาะสมในการทำการเกษตรและสัตว์เลี้ยงถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่สมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสนับสนุนสินเชื่อให้กับกองทุนหมู่บ้านเพื่อเป็นแหล่งทุนให้สมาชิกสามารถกู้ยืมนะคะนำไปใช้ในการส่งเสริมเรื่องของอาชีพได้พร้อมกันนี้นะคะทางด้านของนายอนุชานาคาสายได้กล่าวเน้นย้ำว่ากองทุนหมู่บ้านยุคใหม่ต้องยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นของสมาชิกกองทุนให้มีความสำคัญกับเศรษฐกิจฐานรากซึ่งเป็นฐานสำคัญและให้สมาชิกร่วมมือกันในการเปลี่ยนแปลงเพื่อหลุดพ้นจากความยากจนไปสู่ความร่ำรวยสร้างชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงเพื่อสร้างอนาคตสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับลูกหลานของคนไทยต่อไปค่ะ